สวัสดีครับ เมื่อเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา ต้องการยึดห้องชุดหรือยึดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างในโครงการหมู่บ้านจัดสรร เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาต้องส่งเอกสารเพิ่มเติมดังต่อไปนี้นะครับ กรณียึดห้องชุด เจ้าหนี้ต้องส่งหนังสือ สำคัญการจดทะเบียนนิติบุคคลอาคารชุด หรืออชสิบสาม ซึ่ง พนักงานเจ้าหน้าที่รับรองไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับ หรือเมื่อกรณีเจ้าหนี้ยึดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างในโครงการหมู่บ้านจัดสรร เจ้าหนี้จะต้องส่งหนังสือสำคัญการจดทะเบียนจัดตั้งนิตินิติบุคคล หมู่บ้านจัดสรรจสกสิบซึ่งพนักงานเจ้า หน้าที่รับรองไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับ อันนี้ก็คือกรณีที่เจ้าหนี้ตามคำพิพากษามีความประสงค์จะยึดห้องชุดหรือที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง เฉพาะในโครงการหมู่บ้านจัดสรรนะครับสำนักกฎหมายสยามรัฐภูมิ รับบังคับคดีแพ่งทั่วประเทศนะครับท่านเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาท่านใดสนใจก็ติดต่อมานะครับ